สวัสดีค่ะ พิวพิวค่ะ
หลินค่ะ
วันนี้พวกเรามาอยู่กันที่ร้าน Double You Cafe ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พวกเราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับพี่เฟิร์นนะคะ เจ้าของร้าน W ค่ะ
เป็นคาเฟ่ที่สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครมาก็ต้องได้รูปกลับไปแน่นอนค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ถึงเบื้องหลังความสำเร็จของธุรกิจนี้นะคะ
โดยเริ่มจากแรงบันดาลใจในการก่อตั้งร้านนี้ค่ะ
เอ่อต้องบอกก่อนเลยว่าร้านนี้นะคะจะเป็นธุรกิจของครอบครัวก็จะมีสามครอบครัวพี่น้องค่ะ แล้วก็เอ่ออยากทำธุรกิจร่วมกันเป็นธุรกิจแรกที่ทำร่วมกันเพื่อที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันค่ะก็เลยสร้างร้านนี้ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วที่มาของชื่อร้านนี่มาจากอะไรคะ
ที่มาของชื่อร้าน W ก็มาจากตัวอักษรนำหน้าชื่อ ค่ะของเอ่อ ผู้ร่วมหุ้นเกือบเกือบทุกคนจะใช้ตัว W ค่ะก็เลยใช้ตัวนี้เป็นตัวเป็นชื่อร้านไปเลย
แล้วแนวคิดในการออกแบบโลโก้ล่ะคะ
แนวคิดในการออกแบบโลโก้ใช่ไหมคะเอ่อโลโก้เนี่ยมันเป็นลักษณะของเหมือนประตูโค้ง ถ้าน้องสังเกตน้องก็จะเห็นว่ามองเข้ามาคือพี่จะทำตัวประตูโค้งอะ
ค่ะ
ไว้เป็นสิ่งที่แบบเด่นมากคือมองก็จะรู้เลยว่าเอออันเนี้ยคือคือร้าน W ส่วนคำว่า W อาจจะไม่ได้เป็นตัว W ใช้คำว่า Y O U ค่ะก็จะมีความหมายเหมือนกับการเอ่อ W คนสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเพื่อแสดงความ เอ่อเหมือนความอบอุ่นแต่ก็เป็นการเล่นคำนิดหน่อยให้มันดูแตกต่างจากที่อื่น
น่ารักมากเลยค่ะ
มีการออกแบบร้านยังไงบ้างคะ เพราะว่าที่นี่ร้านสวยมากเลย
ออกแบบร้านเหรอคะก็จะออก เป็นทางยุโรปค่ะถ้าดูจากอ่าทั้งตัวตึกทั้งการตกแต่งสวนค่ะ เป็นความตั้งใจที่ทำให้เกิดความแตกต่างใน Khon Kaen นะถ้าย้อนเวลากลับไปสามปีที่แล้วก็ลักษณะสไตล์เนี้ยค่ะยังไม่มีค่ะ
ค่ะ แล้วมีแนวทางการตลาดที่ดึงดูดลูกค้าเป็นพิเศษไหมคะ
จุดเด่นของร้านนะคะจะเป็นการเปลี่ยนธีมไปตาม season เพราะว่าสมัยนี้นะคะลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบถ่ายรูปชอบเช็คอินค่ะเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆค่ะเอ่อธีมเนี่ยแล้วก็จะมีการทำกิจกรรมอย่างเช่นในวันฮาโลวีนอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นโปรโมชันที่ทำร่วมกับเอ่อค่ายมือถือ หรือว่าอ่า สมาชิกของร้านเก็บสะสมแต้มประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีโปรโมชันหลายๆอย่างให้ลูกค้าได้เข้าร่วม
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เฟิร์นมากๆเลยนะคะที่ให้สัมภาษณ์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณ ค่ะ